ปักธงชัยในสมรภูมินรกเขาค้อตอนที่ห้า เขาค้อ ยุทธการนรก เขาค้อในอดีตนั้น กองทัพภาคที่สามเคยเปิดยุทธการมาแล้วหลายครั้งหลายหน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก กองทัพภาคที่สามได้เปิดยุทธการรามสูรขึ้น ต่อมาในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า กองทัพภาคที่สามได้เปิดยุทธการดอนเจดีขึ้นมาอีก แต่ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะด้วยสภาพพื้นที่แถบนั้นเป็นป่าเป็นเขากินพื้นที่หลายจังหวัดมีผู้หลงผิดอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จึงทำให้ยากแก่การปฏิบัติภารกิจทางทหาร ต่อมาในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า หอของกองทัพบกไทยถูกยิงตก นักบินสูญหายในพื้นที่การสู้รบทำให้กองทัพภาคที่สามต้องเปิดยุทธการร่วมใจสี่ขึ้นมาอีกครั้งเพื่อค้นหานักบินที่สูญหาย และในยุทธการนี้ทำให้ฝ่ายเราต้องพลีชีพไปอีกสามสิบนาย ศพของนักรบผู้กล้าทั้งสามสิบนายนั้นไม่สามารถนำออกจากผืนป่าดงดิบมาได้ จึงฝังไว้ในพื้นที่การสู้รบ และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กองทัพภาคที่สามจึงได้เปิดยุทธการสิงห์สั่งป่าขึ้นมาอีกครั้ง รัฐบาลและกองทัพภาคที่สามในขณะนั้นพยายามที่จะสร้างถนนหนทางเชื่อมต่อกันทั้งสามจังหวัด โดยใช้กองพันทหารช่างจากชพันสี่สี่สี่เป็นหัวหอกในการเปิดเส้นทาง แต่ฝ่ายเราก็ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์โจมตีอย่างหนัก ฐานไทยคนแล้วคนเล่า ศพแล้วศพเล่าที่ต้องพลีชีพบนแผ่นดินเขาค้อ การสู้รบในยุคนั้นไม่มีทีท่าว่าจะยุติ มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผกคจำนวนมากได้เคลื่อนย้ายกำลังขึ้นไปที่เขาค้อ เพราะพื้นที่แถบนั้นเป็นภูเขาสูงเป็นป่าดงดิบ มีถ้ำเล็กถ้ำน้อยอยู่มากมายหลายถ้ำ พอที่ผกคจะยึดเป็นฐานที่มั่นแห่งสุดท้ายได้ ภายในพื้นที่เขาค้อบ้านหนองแม่นาและพื้นที่ใกล้เคียง ผกคได้ จัดทำสำนักอำนาจรัฐ สำนักการเมืองและการทหารขึ้นมา โดยฝ่ายผกคพยายามจะยึดพื้นที่รอบๆบริเวณเขาค้อ เป็นเรือนตายให้ได้ แต่กองทัพภาคที่สามพตทหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็ยอมไม่ได้เช่นกัน จึงได้เปิดยุทธการผาเมืองเผด็จศึกขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยยี่ สิบสี่ และการเปิดยุทธการผาเมืองเผด็จศึกในครั้งนี้ จึงทำให้ทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ได้มีโอกาสเดินทางเข้าร่วมปฏิบัติการ นอกจากการรบในยุทธการผาเมืองเผด็จศึกแล้ว กองทัพภาคที่สามยังได้เปิดยุทธการผาเมืองเกรียงไกรขึ้นมาอีกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ส่วนสถานการณ์ทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นไปอย่างไรนั้น ผมจะทยอยทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังได้รู้จนจบยุทธการ แต่ตอนนี้ผมจะพาท่านกลับไปที่กองกำลังฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ในพื้นที่เขาค้ออีกครั้งตอนนี้ผมจะพาท่านย่ำเท้าบุกเข้าป่าฝ่าดงระเบิดไปที่กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า นามเรียกขานว่าม้าศึก ซึ่งกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า ม้าศึก ก็เป็นอีกหนึ่งกองร้อยที่ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนกำลังสู่สมรภูมินรกเขาค้อ ตามแผนยุทธการผาเมืองเผด็จศึกเช่นกัน วันแรกก้าวแรกที่เหยียบย่ำลงบนแผ่นดินเขาค้อ กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า ม้าศึก ก็ไม่แตกต่างจากกองร้อยอื่นๆสักเท่าใด คือถูกผกคโจมตีอย่างหนัก และผลจากการโจมตีในวันแรก ทำให้มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวนหนึ่งนายคือ อาสาสมัครฐานพรานธนูรื่นดอนไพร จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆในวันแรก ทำให้พี่น้องฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า ม้าศึกหลายคนคิดหนัก เพราะที่นี่ เป็นเพียงวันแรกที่เพื่อนพ้องพี่น้องถูกยิงล้มลงไปดาวดิ้นต่อหน้าต่อตาแล้วหนึ่งคน วันนี้วันหน้า และวันต่อไปจะเป็นใครเป็นผู้ใด ไม่มีใครตอบได้ แม้แต่ผู้บังคับบัญชากองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า ม้าศึกเอง ก็บอกไม่ได้เช่นกัน ชะตาชีวิตของกำลังพลที่เดินทางเข้าสู่สมรภูมินรกเขาค้อทั้งหมด จึงต้องฝากไว้กับโชคชะตาและฟ้าเป็นผู้ลิขิต เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า หรือที่พี่น้องในค่ายปักธงชัยหลายคนเรียกว่าม้าศึก ได้เคลื่อนกำลังออกจากฐานปฏิบัติการ ภารกิจในวันนี้คือ คุ้มกันการสร้างทางของฐานช่างชพันสี่ จากบ้านแยงบ้านแคมสนบ้านหนองแม่นาเขาค้อทุ่งสะเดาะพงบ้านเล่าลือ และอีกหลายหมู่บ้าน ซึ่งในขณะนั้นฝ่ายเราจะต้องสร้างเส้นทางขึ้นสู่ยอดดอยเขาค้อให้ได้ แต่การสร้างทางในพื้นที่ซึ่งอยู่ในการครอบครองของผู้ก่อการร้ายก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกครั้งที่พลขับรถแทรกเตอร์สตาร์ทเครื่องยนต์และกดใบมีดกรีดลงบนต้นไม้ใบหญ้าเพื่อเปิดเส้นทาง ผกคก็ยิงจรวด อาร์ พี จี และเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถล่มเข้าไปที่รถเครื่องจักรกลทุกครั้ง จนพลขับหลายคนไม่กล้าพอที่จะขับรถสร้างเส้นทางต่อไป แต่จะกล้าหรือไม่กล้าพลขับเครื่องจักรกลของฐานช่างชพันสี่ก็ต้องทน เพราะต้นสังกัดได้ส่งตัวมา ปฏิบัติภารกิจนี้โดยเฉพาะเจาะจง ด้วยเหตุที่ผกคโจมตีหลายครั้งหลายหนและหลายพื้นที่ ทำความเสียหายใหญ่หลวงให้กับทรัพย์สินของทางราชการ กำลังพลทหารช่างของชพันสี่ได้รับบาดเจ็บล้มตายหลายนาย ด้วยมูลเหตุที่ผู้บรรยายเล่ามาข้างต้น หน่วยเหนือจึงได้ส่งกำลังทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเข้ามาในพื้นที่ ภารกิจเพื่อปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทย และภารกิจที่สำคัญยิ่งอีกประการหนึ่งที่หน่วยเหนือมอบให้ฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยปฏิบัติคือ คุ้มกันการสร้างทางของฐานช่างชพันสี่สี่สี่ เมื่อท่านผู้ฟังพอที่จะรู้จักภารกิจของชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยแล้ว ผมจะพาท่านผู้ฟังกลับไปที่กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าห้าม้าศึกอีกครั้ง เพราะที่นั่นกำลังจะมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น หลังจากที่ชุดคุ้มครองการสร้างทางเคลื่อนที่ออกจากฐานปฏิบัติการ หัวหน้าชุดลาดตระเวนก็พากำลังพลทั้งสิบสองชีวิตลัดเลาะไปตามแนวป่ามุ่งหน้าหน่วยสร้างทางใกล้บ้านหนองแม่นาอีกเช่นเคย แต่การเดินทางลาดตระเวนคุ้มกันในวันนี้ก็เป็นเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมา คือมุดเข้าแนวป่าไต่ไปตามสันเขา จากนั้นก็เดินวกลงไปที่ลำห้วย หวังที่จะดื่มกินและล้างหน้าล้างตาให้สดชื่น แต่กำลังพลของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าห้า เคลื่อนตัวยังไม่ถึงลำห้วยมีเสียงปืนกลเล็กดังขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหว ร่างของฐานพรานที่กำลังวิ่งลงไปที่ลำห้วยสองนายมีอาการเซถลาหัวทิ่มลงกับโขดหินในลำห้วยแห่งนั้น พวกเราถูกซุ่ม พวกเราถูกซุ่มโจมตี มีเสียงตะโกนออกจากปากกำลังพลคนหนึ่งจากนั้นอาวุธปืนอีกหลายกระบอกของฝ่ายเราก็คำรามขึ้นกำลังพลส่วนหนึ่งยิงต้านผอคอไว้อีกส่วนหนึ่งคืบคลานเข้าหาร่างคนเจ็บไอ้ชัยไอ้ยา มึงอย่าด่วนตายนะเว้ยเพื่อน ประกอบภักดีนอกเดินตายจากกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าห้าม้าศึกตะโกนลั่น พร้อมกับเคลื่อนร่างที่บอบบางเข้าใกล้คนเจ็บเสียงปืนยังคงดังอย่างสนั่นหวั่นไหวลูกปืนอาก้าหลายร้อยหลายพันลูกถูกโขดหินในลำธารกระเด็นกระดอนเสียงดังฟิ้วฟ้าวจนน่ากลัวเสียงระเบิดหลายลูกที่ผกคขว้างลงมาที่ฝ่ายฐานพรานซึ่งอยู่ในหุบเขาด้านล่าง ฝ่ายฐานพรานก็กัดฟันยิงสวนขึ้นไปบนเนินเขาที่ผกคซุ่มอยู่ แต่ก็ไม่สามารถหยุดความบ้าระห่ำของผกคได้ เพราะภูมิประเทศที่ผกคซุ่มยิงฝ่ายฐานพรานนั้น เป็นเนินสูงคมจึงทำให้ผกคได้เปรียบ ฝ่ายทหารพรานจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า ม้าศึก แม้รู้ว่าฝ่ายตนเองนั้นเสียเปรียบแต่ก็ต้องสู้ สู้อย่างหมาจนตรอก ฐานพรานที่อยู่บนฝั่งก็ไม่สามารถลงไปช่วยเหลือเพื่อนพ้องพี่น้องที่อยู่ในลำห้วยได้เพราะว่าบัดนี้ผกคส่วนหนึ่งได้เคลื่อนกำลังมาเสริมส่วนฝ่ายเราไม่สามารถขอกำลังเสริมได้เพราะอยู่ในหุบเขาไม่มีคลื่นวิทยุสื่อสาร ทหารพรานจึงตกเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ รู้ทั้งรู้ว่าเสียเปรียบ แต่จะนอนรอให้ผกคเอาปืนมาจ่อหัวแล้วลั่นไกย่อมเป็นไปไม่ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นหัวหน้าชุดปฏิบัติการจึงใช้สัญญาณมือให้กำลังพลทั้งหมดเคลื่อนตัวเบี่ยงออกไปยังโขดหินด้านทิศใต้ พวกเราฟังทางนี้ถอนตัวออกไปทางซ้ายมือเอาชีวิตให้รอดไปพบกันที่จุดนัดพบณที่หมาย หัวหน้าชุดเดนตายตะโกนลั่นแข่งกับเสียงปืน หัวหน้าครับ เรายังถอนตัวหนีไปไม่ได้ไอ้กอบกับไอ้ชัยไอ้ยันไอ้ยาติดอยู่ในลำห้วยด้านล่างครับ อาสาสมัครฐานพรานเสน่ห์ เดนตายจากกองร้อยม้าศึกหลุดเสียงตะโกนออกจากปากจากนั้นก็พาร่างวิ่งสวนลูกปืนเข้าไปที่ลำห้วย เพื่อช่วยเพื่อน ไอ้เสน่ห์อย่าลงไป หัวหน้าชุดปฏิบัติการกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า ม้าศึกตะโกนลั่นเพราะมองเห็นผกคคนหนึ่งกลิ้งล่างออกจากโคนไม้ใหญ่ แต่ช้าไป อาสาสมัครฐานพรานเสน่ห์พลาดโชสับเท้าก้าวออกจากโคนไม้ใหญ่ซึ่งใช้เป็นที่กำบังอย่างรวดเร็ว ในระหว่างที่เสน่ห์พลาดโชสับเท้าก้าวออกจากที่มีเสียงปืนกลอากาศจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ดังขึ้นมาหนึ่งชุด ร่างของเสน่ห์นักรบกล้าจากค่ายปักธงชัยสะบัดอย่างแรงหมุนเคว้งหลายตลบล้มฟุบลงกับโขดหินริมลำห้วย ไอ้เน่ ไอ้เน่มึงจะตายนะเพื่อนประกอบภักดีนอกทะยานออกจากโขดหินที่กำบังที่หมายคือร่างของเสน่ห์ แต่ประกอบยังเคลื่อนร่างไม่ทันถึงสามก้าวมีเสียงปืนดังขึ้นมาจากแนวป่าทางด้านทิศตะวันออกอีกหนึ่งชุด ร่างของอาสาสมัครฐานพรานประกอบภักดีนอก สุดหวบลงกับพื้นเลือดสีแดงไหลอาบร่างในเสื้อผ้าเครื่องแบบชุดดำ วิญญาณที่ใสซื่อบริสุทธิ์ของประกอบภักดีนอก หลุดออกจากร่างในทันที ไม่เพียงเฉพาะประกอบภักดีนอกเท่านั้นที่พลีชีพเพื่อแผ่นดินเขาค้อ อาสาสมัครฐานพรานเสน่ห์พระโช ก็ได้จบชีวิตสังเวยแผ่นดินเขาค้ออีกหนึ่งนาย รวมเป็นพลีชีพในเหตุการณ์ครั้งนี้จำนวนสองนาย เมื่อพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า ม้าศึก เห็นสถานการณ์เป็นไปอย่างนั้น จึงพยายามที่จะนำคนเจ็บและผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่การสู้รบให้ได้ แต่ในระหว่างการเคลื่อนกำลังมุ่งหน้าลงไปที่ลำห้วย ผกคได้ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลงมาหลายสิบลูก และหนึ่งในสิบลูกทำให้พี่น้องกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า ม้าศึกได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีกสามนาย คืออาสาสมัครฐานพรานวันชัยพันบัว อาสาสมัครฐานพรานสายันเสนาไทย และอาสาสมัครฐานพรานปัญญาบุญช่วย งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาฉันใด การยิงต่อสู้ห้ำหั่นกันระหว่างทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยกับผกค ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็เป็นไปเช่นนั้น เพราะราวบ่ายสามโมงเศษเสียงปืนของทั้งสองฝ่ายเงียบเสียงลง ทิ้งไว้เพียงร่างของพี่น้องฐานพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยให้พวกเราได้ดูต่างหน้า ร่างของพี่น้องผู้กล้าที่พลีชีพเพื่อแผ่นดินเขาค้อสองนาย และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสามนาย ถูกหามออกจากสมรภูมิรบกลับไปที่บก.ซึ่งตั้งอยู่บนเขาค้อ ส่วนนักรบดำนักรบราคาถูกจากค่ายปักธงชัยที่รอดชีวิต ยังคงปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เขาค้อต่อไป จนกว่าจะมีคำสั่งให้จบภารกิจ แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นไม่มีใครรู้ ไม่มีใครทราบ